ตกลงเป็นภาพยนตร์เรื่องยาวเลย จริงๆนะครับสำหรับคดีของคุณศรีสุวรรณจรรยา มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ มันเป็นเครือข่าย ถึงระดับประเทศเลยทีเดียว มันมีการเรียกรับเงิน ในกระบวนการนี้เป็นร้อยล้านเลยทีเดียว โอ้โห บ้านเมืองแม่งจะอยู่กันยังไงวะ แบบนี้นะครับ มันมีพวกกาฝาก พวกที่อีแอบ อยู่ในแวดวงการเมือง มันเยอะมากๆเลย ลามไปถึง อดีตรัฐมนตรีลามไปถึงรัฐมนตรี คนปัจจุบันนี้ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะโอ้โหบ้านเมือง มันแย่ขนาดนี้เลยก็ต้องขอชื่นชมบิ๊กเต่านะ บิ๊กเต่านี่ตำแหน่งก็ไม่ได้ เป็นเบอร์หนึ่งอะไรนะ บิ๊กเต่านี่นะ ก็ยังเป็นรองอยู่ นะเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์บิ๊กเต่านี่ก็มีคนการันตีแล้วว่า เป็นตำรวจน้ำดีนะครับคนที่การันตีบิ๊กเต่าก็คือพลตำรวจโทเรวัต กลิ่นเกษรใช่ไหมเดี๋ยวพูดนามสกุลท่านผิดอีกกลิ่นเกษร นะโอเค ก็มาการันตีแล้วว่าเป็นตำรวจน้ำดี พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วนะครับก็ออกโทรทัศน์มาเป็นระยะระยะนะ ตอนนี้ก็คดีนี้ก็โอ้โห พีคสุดๆเลยนะครับแซงหน้าบิ๊กต่อผบ.ตร.แซงหน้าบิ๊กโจ๊กรองผบ.ตร.ไปเลยนะครับผมเขาเป็นรองผู้บัญชาการ ตำรวจสอบสวนกลางนะ อนาคตไกลนะ ออกมา พูด นะ แล้วเขาก็พูดถึงว่าเขาอ่ะ ต้องต่อสู้กับยักษ์นะไม่ได้ต่อสู้กับคนธรรมดานะโหแล้วอะไรว่าต่อสู้กับยักษ์เขาก็มีคารมด้วยนะ ก็คือคุณศรีสุวรรณนะเขาจะมักจะใส่แมสเป็นยักษ์ไง จะมียักษ์เหลืองยักษ์แดงยักษ์อะไรเงี้ยก็เปรียบตัวเองเหมือนเป็นยักษ์ไงยักษ์ที่จะต้องจัดการคนเลวคนชั่วร้ายอย่างเงี้ยมันเป็น character ของเขา แล้วก็ไม่รู้เขาไปสั่งแมสมาจากไหนนะแล้วตอนนี้เขาก็ไม่ได้ใส่กันแล้วนะไม่รู้จะใส่ทำหอกอะไรแมสเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีโควิดหาเหวอะไรแล้วโอเคก็บอกว่าเงี้ยเขาต้อง รวบรวมหลักฐาน ให้แน่นกว่าจะจับกลุ่มได้ นะ ก็กรณีก็สืบต่อเนื่องครับ3คนเนี่ย ศรีสุวรรณยศวริศยศวริศไม่รู้จักหรอกครับเจ๋งดอกจิกนะครับแล้วก็ พิมพ์นัฐถาไม่รู้จักหรอกการ์ตูนดีกว่าการ์ตูนนี่ผมก็ดูเอ๊ะมันเกี่ยวข้องอะไรด้วยวะไม่เห็นมีอะไรเลยแต่ก็บอกว่าการ์ตูนนี่เป็นเลขาของ เจ๋งดอกจิกไงเป็นคนโทรหาคุณนายอธิบดีไงแค่โทรหาแล้วก็แบบว่าเอาคุยกับเจ๋งดอกจิกหน่อยอะไรทำนองนี้ก็โดนไปด้วยนะก็จะติดคุกติดตารางกันไป นะครับผม แล้วยังไงอะทำไมมันไม่จบ ที่มันไม่จบก็เพราะว่าบิ๊กเต่าเนี่ยออกมาว่ามันมีการวางแผนทำกันเป็นขั้นตอน นะ เหมือนกับ เป็นกลุ่มเลยเป็นกลุ่มเป็นกวนมีคนชี้เป้ามีคนเคลียร์มีคนรับเงินแล้วก็ยังมีผู้เกี่ยวข้องอีกหลายคนนะไม่ใช่เฉพาะ3คนนี้นะแล้วผมก็แว่วแววมาอย่างคุณนายอธิบดีก็บอกว่าท้าชน4คนเลยช่องไหนก็ได้ เอ้าแสดงว่ามันต้องโผล่มาคนแล้วคนนั้นคือใครวะแสดงว่าคุณนายอธิบดีต้องรู้เลย จริงๆนะก็คือมีคนสั่งการอีกคนหนึ่งแต่ก็ยังไม่ได้เอ่ยชื่ออะไรมีแต่ตัวอักษรย่อก็อย่าไปพูดถึงเลยเราก็ไม่อยากจะพูดอักษรย่อ นะเอาไว้รอให้มันชัดๆเจนๆกัน ดีกว่านะครับผมมีข้อมูลว่ามันมีหน่วยงานอื่นนะที่ถูกเรียกถูกตบทรัพย์แบบนี้ ระดับ100 ล้านเลยทีเดียว แต่ก็ยังไม่ได้มีการจ่ายเงินกันแค่เรียกไปเท่านั้นเอง นะ บิ๊กเต่าก็บอกต่อว่าตอนนี้รวบรวมหลักฐานให้ชัดเจน นะ ต้องการตัวปลาใหญ่นะไม่ต้องการเท่านี้แสดงว่ามีปลาใหญ่อยู่อีก นะแต่ก็ไม่ระบุว่าเป็นนักการเมืองหรือไม่พูดทำแม่งยังไงวะ ไม่ได้เป็นนักการเมืองหรือไม่ก็งงๆนะแล้วถ้าบอกว่าไม่ใช่นักการเมืองก็บอกไปเลยนะนี่บอก ไม่ระบุว่าเป็นนักการเมืองหรือไม่โอ้มันคลุมเครือเนี่ยบิ๊กเต่าแล้วก็กรณีอธิบดีกรมฝนหลวง ที่อาจจะถูกกลุ่มนี้เรียกเงินนั้นตรวจสอบเบื้องต้น พบว่ามีมูล หากตำรวจพบหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงกรณีอื่นก็จะเปิดเผยให้ทราบ ส่วนความคืบหน้าในการตรวจสอบวงจรปิด รอบบ้านนายศรีสุวรรณรวมถึงโทรศัพท์ของผู้เสียหายนั้นอยู่ระหว่างตรวจสอบทุกขั้นตอน คาดว่าจะเสร็จในวันนี้และจะเข้าข่ายความผิดฐานฟอกเงินหรือไม่โอ้โหจะโดนฟอกเงินอีกแล้วนะคุณศรีสุวรรณและพวกนี่นะ แต่ยังไม่รู้เข้าข่ายหรือเปล่าก็ดูว่าไปเชื่อมโยงกับการรับผลประโยชน์ก่อนหน้านี้หรือไม่แล้วก็ยืนยันว่าชุดพนักงานสอบสวนนี้ไม่ได้รับการกดดันอะไรจากฝ่ายการเมืองแต่อย่างใดใครจะกล้าไปกดดันวะ กดดันว่าจะซวยไปด้วยเลยนะครับผม นะแล้วก็ไม่มีใครติดต่อมาหากมีก็เจอ157แน่นอนนะคือกูก็ไม่กลัวมึงหรอกมึงอย่าติดต่อมาแล้วกัน นะ อ่ะแล้วก็สรุปว่า ก็ต้องเรียกมานะครับส่วนคนกล่าวอ้างก็มีสิทธิ์จะพูดยังไงก็ได้ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจรับฟังนะ แต่ก็จะดำเนินการไปตามหลักฐานที่ปรากฏอย่างไรก็ตามบุคคลเหล่านี้ว่ามีการกระทำจนหยามใจ ไม่รู้ว่าขอบเขตกฎหมายเป็นอย่างไรและบางคนมีทรัพย์สินร่ำรวยมีบ้าน10 หลังมีที่นาเป็นร้อยไร่ ซึ่งหลังจากนี้ไปก็ต้องตรวจสอบกันต่อไปโอ้บิ๊กเต่านี่พูดทำแม่งทำแม่งแล้วไม่บอกว่าใครนะมีบ้าน10 หลังมีที่นา100 ไร่ไม่บอกว่าใคร นะครับผมแต่ที่นาบางที100 ไร่มัน100 ไร่อยู่ตรงไหนอ่ะ บางทีมัน100 ไร่อยู่ในป่าในเขา กันดารมันก็ไม่ได้มีเงินทองเยอะแยะนะแต่ถ้า100 ไร่แม่งอยู่ชานกรุงเทพอย่างเงี้ยโอ้โห มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับสรุปว่างานนี้ไม่จบนะครับมีคนอยู่เบื้องหลังมันเป็นกระบวนการเลยจริงๆถ้าเป็นอย่างบิ๊กเต่าพูดอย่างนี้จริงๆนะผมว่าบ้านเมืองแม่งชิบหายนะถ้ามีกลุ่มคนแบบนี้อยู่ นะเอาจริง โอ้โหมันแบบว่า มันเล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ นะถ้าเกิดตรวจสอบเพื่อจะเอาลากคอพวกข้าราชการชั่วๆเร็วๆนักการเมืองชั่วๆเร็วๆเข้าคุกโอเคก็น่าจะสรรเสริญแต่ตรวจสอบเพื่อไปตบทรัพย์เขาไปแบล็กเมย์เขาไปอะไรเขา โอ้แล้วอย่างนี้ยังไงวะคือว่าถ้าจ่ายเงินแล้วกูก็วิ่งเต้นได้เหรอวะ ฮะ วิ่งเต้นนักการเมืองได้เหรอวิ่งเต้นรัฐมนตรีได้เหรอถ้าจ่ายเงินมาเอาแล้วปปช.แล้วก็ไอ้ พวก กระบวนการยุติธรรมอ่ะมันหายไปไหนหมดล่ะวิ่งเต้นได้หมดเหลือจ่ายเงินไอ้พวกนี้คือถ้าผมนะเป็นอธิบดีกรมไหนก็แล้วแต่นะแล้วผมก็ คอร์รัปชันนะ อ่ะมีงบประมาณมากูก็คอร์รัปชันอยู่แล้วแหละ อ่ะคอร์รัปชัน ปุ๊บได้เงินมา ปั๊บแล้วพวกนี้แม่งมาไถ เว้ยเฮ้ยต้องเอาเงินมาให้มันเว้ยมันจะปกปิด แล้วผมคิดในใจกูต้องให้เงินมึงเหรอวะ แล้วกูให้เงินมึงแล้วมันจบจริงเหรอวะ มันก็มีคนอื่นอีกอะ บางทีให้เงินมึงไปมึงไปบอกเพื่อนมึงเพื่อนมึงมาไถกูอีกมึงไปบอกเพื่อนกลุ่มมึงมึงก็ไถกูอีกกูไม่จ่าย เลอะเทอะเปื้อะเปื้อนแล้วปรากฏว่าแล้วมึงก็สามารถไปปิดปากไอ้พวกปปช.ปิดปาก พวกตำรวจอัยการได้เหรอวะ แล้วกูจะจ่ายทำส้นตีนอะไร ถึงกูผิดจริงนะ อ่ะ ใช่ป่ะมันวิ่งเต้นถึงขนาดนั้นได้เหรอวะบ้านเมืองมันเลวระยำเลวร้ายถึงขนาดนั้นได้เหรอวะเอาเงินไปให้ประธานกรรมาธิการ แล้วก็จบเหรอวะเอาเงินไปให้รัฐมนตรีก็จบเหรอวะ มันไม่น่าจะใช่แบบนี้นะไอ้นี่ก็แบบเป็นหมูสมันไง เป็นแบบสมันเนี่ยไปพวกแม่ง18 มงกุฎไงไปต้มตุ๋นเขาไปอ้างผู้หลักผู้ใหญ่เขาไง ฮะ ไปทำมาหาแดกอย่างนี้มันก็ไม่โอเคนะครับก็โอเคก็ชื่นชมบิ๊กเต่านะก็เนี่ยมีตำรวจทำดีๆก็ สรรเสริญกันหน่อยเด้ชื่นชมกันหน่อยเด้ด่าแม่งเนี่ยตำรวจอ่ะ ฮะ ถ้าไม่ได้ตำรวจนะมันจะมีอย่างนี้เหรอวะ โอเคแต่นั้นก็ยังไงก็ตามศรีสุวรรณและพวกก็ยังไม่ผิดนะเป็นแค่ผู้ถูกกล่าวหาเท่านั้นเองถ้าผิดจริงมันก็ต้องไปติดคุกติดตาราง แต่ถ้ามึงไม่ผิดมึงก็หลุดก็เท่านั้นเอง นะครับผมนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมก็มีหน้าที่เสนอในแง่มุมของผมนะครับผม มาซื้อหนังสือผมครับคาถาตำราพลิกชีวิตเล่มนี้ผมรวบรวมเรื่องราวสายมูเตลูทั้งหมดไว้นะครับแล้วก็องค์เทพต่างๆไว้ด้วยควรจะซื้อไว้แล้วก็ไปอ่าน แล้วก็ปฏิบัติตามนะครับคนเราถ้ามีศรัทธาแล้ว มันก็จิตมันก็จะพองมันก็จะทำอะไรประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น290 บาทนะครับเรื่องเงินไปทำบุญนะไปเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดนะครับผมติดต่อผมได้3ช่องทางครับทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับแล้วก็ยังมีพระนางพญาสยามนะซึ่ง เป็นพระซึ่งปลุกเสก3วาระเลยนะที่วัดราชบูรณะ วาระหนึ่งครั้งหนึ่งที่วัดนางพญาครั้งหนึ่งแล้วก็วัด ราชมณฑปครั้งหนึ่งให้บูชา290 บาทนะครับเงินก็ไปเข้ากองทุนอิสรพล ดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดเช่นเดียวกันนะครับผมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องดูโฆษณาถ่ายคลิปแล้วก็ช่วยซื้อของ ผมด้วยนะครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ผมก็อยากจะบอกพวกเราทุกคนว่าชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกครับอย่าไปกระสัน อย่าไปโลภมาก ที่จะเอาเงินเอาทองมาในทางที่ผิดวันหนึ่ง เมื่อโดนเขาจับได้ ก็ต้องไปอยู่ในคุกอยู่ในตารางแม่งไม่ได้ใช้เงินหรอกนะ อย่าร้อนเงินโดยเด็ดขาดทำมาหากินโดยสุจริตได้น้อยหน่อยก็ยังดีกว่าได้เยอะแล้วก็ไปนอนในคุกครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับที่ดูคลิปนี้จนจบขอท่านมีความสุขนะครับและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชี วิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตผลักดันชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตผลักดัน